แล้วก็หุบคืน
เอาละใส่โซ่เรียบร้อย มาร์กตรง อ่ะพร้อมลุย สลักหลุดครับสลักหลุด
หลังรถอะ
สลักหลุดโซ่หลุดโอ้ยตกใจหมดเลย
ตอนที่หมุนเล่นอ่ะมันก็หลุดไปอันแล้วเก็บอันเดิม
เมื่อวานซื้อโซ่ไม่ทัน น่าจะบอกให้เปลี่ยนใหม่หมดเลยเนาะ
ไม่พูดอะ
ไม่พูด ช่างช่างไม่พูด
ช่างไม่บอก
โทษช่างไอ้แก้ว ลงที่ช่าง
อันไหน
เรียบร้อยแล้วแปลงขา นะครับ
ปั่นดูไหม
สั่ งมาให้แปลงขาแต่ทำเยอะกว่าที่สั่ง เนื่องจากว่ามาถึงแล้วก็วินิจฉัยโรคเพิ่มนะครับเริ่มจากหน้าก่อน ชุดเผาหน้าคดครับเขาบอกว่า ตัวยอยปั่นนี่มันสายเขาว่าข้างในมันคดนะครับ ก็เช็คแล้วนะครับมันก็คด ระยะไม่ได้แล้วก็มาไล่จนถึงเพลาก็คดนะ เพลาคดแล้วก็ได้มา อันนี้จบไปแล้วนะครับวินิจฉัยเสร็จแล้วเดี๋ยวก็เอาเปลี่ยนของอะไรใหม่ ตัวบนนี่เป็นเกียร์บน เกียร์บน ตัวหน้างานเนี่ยเขาใส่ผิดทางนะครับผิดทางแล้วก็ไม่มีตัวนี้ค้ำมา อันนี้เราสร้างให้ใหม่นะแล้วก็ใส่ตุ๊กตาใหม่ ตั้งศูนย์จับระยะเชื่อมล็อกแข็งไว้นะครับเพราะว่าโครงเก่าเบี้ยว ทำใหม่หมดถ้าเราไม่ทำเราก็จะจับศูนย์ไม่ได้ จับศูนย์ชุดขาเขี่ยไม่ได้ ย้อนแสง จับศูนย์ชุดขาเขี่ยไม่ได้ มืดมืดหน่อยย้อนแสงนะครับ โอเค นะครับแปลงขาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะเปิดโล่งองโล่งครับคืนกำไรลูกค้าโดยให้ลูกค้าไปขายสิเหล็ก ข้างหน้าก็ขึ้นเฟืองเรียบร้อยนะครับระยะก็ เอาพอรับได้ ได้ฟันฝาท้ายให้ใหม่ ฝาท้ายนะครับพับใหม่ก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูหน้างานกันต่อไปเทสหน้างานสัก 2-3 พันก้อนนะ ไปเจอหน้างานกัน เอาครับมาถึงทุ่งนาแล้ว ประมาณ 2-3 บิ้งนะครับแปลงนี้แปลงยาว เตรียมรถลงแล้ว ที่บ้านดงเดือยนะครับอำเภอกงไกรลาช จังหวัดสุโขทัยเนาะ เป็นเช็คระบบ ตัวหนีบก้อนนะครับหนีบก้อน นี่มีพัดลมข้างหน้าด้วย แปลงขาเกียร์ใหม่นะครับ ไม่มัด ตัดทิ้ง ตัดก้อนนะครับ เอ้ากินฟางได้เร็วอยู่ด้วยล่ะ เชือกมัดไหมน่ะ มัดแล้วครับมัดแล้ว โซ่หลุดครับเราไปดูโซ่หลุดก่อน เอาละใส่โซ่เรียบร้อย มาร์กตรง อ่ะพร้อมลุย สลักหลุดครับสลักหลุด สลักหลุดโซ่หลุดโอ้ยตกใจหมดเลย
ตอนที่หมุนเล่นอ่ะมันก็หลุดไปอันนั้นแล้วเก็บอันเดิม
เมื่อวานซื้อโซ่ไม่ทัน น่าจะบอกให้เปลี่ยนใหม่หมดเลยเนาะ
ไม่พูดอะ
ไม่พูด ช่างช่างไม่พูด
ช่างไม่บอก
โทษช่างไอ้แก้ว ลงที่ช่าง
อันไหน
ไปต่อละ ฟางเขาหนาจริงเลยแป๊บเดียวตัดแป๊บเดียวตัด หน้าบ้านผมนี่แถวหนึ่งได้ก้อนเดียว วันนี้ได้ก้อนสองก้อน มันเสียงลูกสูบมันดังเนาะ ฟางเขาหนาจริงๆ
ใช่ไม่ใช่ไอ้ลูกสูบไหม
เสียงลูกสูบดังฮะ
คือว่า มันดังในห้อง ห้องที่
เป็นไง ตรงไหม เอาแน่นกว่านี้ไหมตรงเป๊ะเลยนะนี่ เท่าไหร่ครับนี่สูงเท่าไหร่
หนักไปหนักไป
เมตรนึง หนักไปหน่อย
สั้นไป นะ
หนักไปหน่อย
หนักไปหน่อยปลายอีก
โอ้มีวัดระยะด้วย เท่าไหร่90
ต้องเพิ่มความยาว ใช่ตอนนั้นเขาตั้งมาอย่างนั้นไงตั้งมา
ว่า
ยังไม่ได้ตั้ง
ตั้งมั่วๆเอาไง
จับใส่เฉยๆ
มาใส่ไว้เฉยๆ
ใส่เฉยๆไม่ได้ตั้ง
ต้องนั่งมุก เจ้า
แล้วกลับมาให้เขาวนๆมาคอยโอ้
มันมุนแล้วกัน
แป๊บเดียวก้อนสองก้อน โอ้ฟังหนาจริงๆแต่ตัดต่ำมากเลยนะนี่
มัน
แค่คืบเดียว
อันนี้ยังสูง
เขาเกี่ยวสูง
เขาว่าสูง
สูงเหรอ
มันต้องให้เหลือแค่นี้ต่อ
โอ
เขาว่าสั้น
เข้ายัง้ห่าง เข้าห่าง
เจ้านี้เข้าหาง
ถ้าเขาเกี่ยวต่ำๆนะฟางก็
โอ้โห
แตกมัน
จะมีเพิ่ม
แถวหนึ่งสี่ก้อน
แต่ก้อนนึง
แตก
แน่นเกิน
แตกไม่เกี่ยวกับเรา
แน่นเกิน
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 เหมือนเกิน
เนี่ยนะ สะพานเนาะ เรายกก็ย่อนนะย่อนนะ
ใช่
โอ้วิ่งไปแบบนี้สบาย แตกบางก้อน
เอารอบ 540
เอาขยับขึ้นนิดนึงตัวหลังนี่
ลงมาตั้ง
แน่นไป
ตั้งก้อน
ก้อนไหม
เอาขึ้นอีก
ตั้งก้อนไหม
เนี่ยตั้งความยาว
ก้อนสั้นเกิน
แน่นไปบ่
เขาเรียกว่าป๊อก
แน่นไปก็หนักเกิน
อย่างนี้เขาเรียกว่าป๊อก
ตก
แย่เลยอะไรล่ะ
กลางป๊อก กลางป๊อก
ต้องรื้อออกใหม่ไหมเนี่ยหรือยังไทยงี้แหละ
อย่างนี้เลย ถ้าเขาออกมางี้ก็อย่างนี้ไปบางทางบางคันนะเขาเรียกป๊อก
เปาะ
ป๊อกป๊อกป๊อกหน่อยสิ
โอ้แต่มันแน่นนั่นน่ะ
บางทีเราก็ผสมไป
ผม
ผสมได้เลย
ตบ
มันสั้น
อ๋อ
ใช่เอาขึ้นนิดนะ
เอาขึ้นให้มันสุดเกลียวพอดีน่ะพอดีแหละสุดเกลียวอ่ะ
ขึ้น นี่มัน90
ไม่เห็นเมื่อก่อนยังแตกอยู่อะ ตอนนี้แตก
อีกเอาขึ้นอีก สุดเกลียวพอดี
เอาแค่
บังนี่หน่อย
เมตร 5 เมตรแค่นั้น
ต้อง บังเอาไว้ อะไรก็ได้บังไม่ให้มันเข้ามา
ใช่ต้องบัง
อย่าลืมเปลี่ยนโซ่ใหม่นะครับพรุ่งนี้นะครับ
บังแล้วก็พัดลมเหมือนเดิมนะครับ
ต้องให้ใหม่วิ่งไปซื้อข้าว
ตั้งรอบตั้งอะไรเป็นอยู่แล้วห่วงหรอก
ล้างฝึก ที่ว่า
ไป เอา
ไป
เดี๋ยวได้คุ้นมือแล้วก็คล่องวันนี้หรอก
ตอนนี้มีแสงนี้ก่อน เงียบเลย
ลูกสูบ
มันเหมือนในนั้นที่ว่าคน มันไม่เสียมันจะเป็นร่างกายกลัวจะไปกลัวลูกศิษย์จะไปตกตัวลูกต่างลูกต่างต่างเรื่องที่ว่า เขาจะตัว มันน่าจะมีคนเยอะ สั้นตั้งเลย คือผมไม่รู้
เอาไม่มีใครเก็บฟางออกให้บ่ เขาไปคนเดียวแบบนี้
เขาก็ทำเขาคนเดียว เขาก็หลบเขาก็เลี่ยงเลย
โอ้นี่ผ่านไปแค่5 นาทีจะหมดแปลงแล้ว คนใจรักเนาะ วัดก้อนเท่าไหร่ ทำยาวได้ไหม
ไม้ยังไม่รู้ไรกูเลยอะ
วัดก้อนดูวัดก้อนดู
ล้างมาวัดดิ
ถึงแล้วเหรอ
แน่นแน่น
ดึงออกไหม
มีตะกาวปะ
กาวไม่ได้เอามา
ไม่ได้เอามา อยู่บ้านเก่า
อู้
แรง
ยาวกว่าเดิมอีกอู
พอดี้
เมตรเท่าไหร่นี่
พอดีเม็ดห้า
เท่าไหร่
สวย
เม็ดห้าใช่ไหม
ได้แล้วใช่ไหม
ได้ได้
เมตรสิบเอ้ยเมตรท้วน
ประมาณ เม็ดห้า
ใช่ไหม
เม็ดนี้
เม็ดอะไร
เมตรนึง
เม็ดห้า
นี่แหละ
เมตร
ก็ประมาณนี้
ประมาณนี้
ไป
เขาฟังยังสดอยู่ไปที่เขายังไล่อยู่
เอาขึ้นอีกสักหน่อยไหมล่ะ
เอาขึ้นสักหน่อยดิมาไหนอ่ะ พอแล้ว ใกล้เคียงเอาหน่อยนะ
ไม่มัน พอ
นะ
พอแล้ว
พอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
อ๋อ
ความยาวพอแล้ว
เดี๋ยวแม่ค้าบน
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวถ้า
เออนัดได้ยาวอีก
เอาได้เม็ดหนึ่งแล้วนี่นะ
ครับ
มันจะเพิ่มมันในตัวเองก็ได้
อ๋อ
ของมัน
ไม่
ครับ
คือว่าเขาเอาแบบแค่นี้ไงแต่อยากให้ต่ำเม็ด
มันเคยเพิ่ม แค่นี้แบบแค่นี้แล้วก็เดี๋ยวมันจะเพิ่มเอาเองเลย
ให้ต่ำกว่าเมตร
ห้ามต่ำเม็ด
ครับครับ
จะให้ต่ำเม็ดเท่านั้นแหละ
มันเลี้ยงง่ายเลี้ยงง่าย
มันอยู่ก็ลดง่าย
มันลงตัวไง
ลงตัวบางทีพอทำไปทำไปอ่ะมันไปสะท้อนมั่งอะไรมั่ง
อู้ ไม่ได้ใส่ผ้าเขียวคืนเนาะจะได้ข้าว
มัน
ล่วงหลายเลยน่าเสียดาย
อู้ทำสีแจ๊ดมากเลยเนาะ
เดี๋ยวเขาวิธีเอาไอ้อันนั้นนะ ทำนกเข้า
โอ้วิ่งโอ้โหปีนคะนาเลยเว้ย
รับออก
ไม่ได้วิ่งกลับทางเลยปีนคะนา
รับออกนี้แล้ว เข้าไปไหนอ่ะ
มันวิ่งไฮหนึ่งเลยเหรอเนี่ย
ก็หายหนึ่งแล้ว
มันคล่องมันเบา
ไม่ใช่วิ่งกระ ไม่ใช่วิ่งกระต่ายเต่าเลยนะวิ่งกระต่ายเลยนะเนี่ย
โอ้ยที่นาผมมันไม่เรียบแบบนี้บ้านผมนะ
เหรอ
ขนาดไม่เรียกมันยังวิ่งหนึ่งเลยหนึ่งสองเลยมันวิ่งสองเลยไปแล้ว
เหรอ
ก็นี่เรียบกว่าบ้านผมเยอะเลย
ถ้ามันยาวเลยนะ อย่าแค่นี้เลยถ้ายาวรถนี่ แค่นี้เลย
วิ่งเร็วอย่างนี้ไม่ได้หรอก
อ๋อ
โหคันนาเลยครับ
อย่างนั้นเลย
ขาโหด
ข้างคณะอย่างนั้นเลย
ผมกินทางนี้นะกินทางนี้เอา กินฝั่งนี้เอากินทางนี้แล้วก็รอบ งั้นรถขึ้นโอเค
โอ้โหดจริงๆไม่เคยเจอ เออเออเออ
อะไรผมมันรวมหมดเลย นะรถรวมหมดเลย ไม่มีแคนเลยว่ะ
ไม่ต้องตั้งมากเลยมั้งตั้งตามสูตรก่อนตรงเป๊ะ
ไม่มีแคนเลยว่ะ ไม่มีติดคอเลย
ดูคล่องไหม ดูคล่องไหม โอ้ เอาหมดทุ่ง
ยังเสียอย่างเดียวยังไม่มีร่องเชือก
นานประกอบเอง ทำให้แล้ว
ยังอีกหลายหนุ่มอยู่
นี่ไหลเหมือนน้ำนะมันจะส่งต่อเนื่องไป
ปิดเลย
มันจะไม่รอนานไป พอเราขันแน่นปุ๊บไอ้ไฟบินมันสายไม่แรงเนาะ
อ่าครับ
เอาสองของอีกเอาวิ่งเข้าใส่เลย
อ่า
ติดไหมนี่ลองของเลย นะนึกว่าจะไม่จอด
save ดิน็อต save ดิ
safety มันแพง เดี๋ยวนี้เอาน็อตทองแล้วเดี๋ยวนี้ไม่เอาน็อตดำนะ
นึกว่าจะไม่จอดแล้ว
<laughs>
วันนี้ก็จะลองของ
นึกว่าจะลองของ
ไปวิ่งใหม่เราไปตาม
ไปวิ่งใหม่อีกตามไปอีกอะ
นึกว่าจะลองของ
ไอ้หมดทุ่งเลยโอ้โหนี่ผ่านไป10 นาทีหมดแปลงนี้แล้ว แปลงนี้ประมาณ2 งานได้ไหมเนี่ย
นะ
น่าจะได้อยู่
น่าจะได้อยู่
เนี่ยถ้าวนตรงนี้ไม่หมด
มันขี้เกียจมันไม่เอา มันไม่เอาแบบรถแก่แล้วมันจะวนอย่างเงี้ยเลย
เอาหมดมัน เข้ากัน ไม่ใช่ไอ้เตาแล้ว
กระต่ายชัดๆ
ไปเลยหนึ่งของวิ่ง
โอ้ไปไอ้ร้านดอนหอยวิ่งอย่างจะจรวดปั๊บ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 
เอางั้นเลยเหรอ
นี่ตัดจินกินทางนี้ก่อนกินทางนี้ก่อน
ดูฟางดิ
อ๋อมัน
ถ้าเกี่ยวต่ำๆนะโอ้ฟางหนาระเบิดเลย
ครับ ฟังน้ำมา
เกี่ยวสูงซะ
เดี๋ยวลองดูให้กุ้งเขียวตามมานะ
ต่ำ เนี่ยสูงเกินอย่างเงี้ย มันไม่ได้ฟาง
มีคนเก็บก็ไม่ให้คนเดินเล่นเนาะให้เก็บเลยเดินทางนี้เลยลัดอันนี้เอาเก็บเลย
เอา ไอ้นั่นหน่อยมัน
แต่มังหน้าหลายของ
นี่เอาทั้งหมดเลยใช่ไหมครับนี่
หมดเลย
ความยาวผ่าน โอเคผ่าน ผ่านหมด ดึงยังไง เมตรห้า
ได้แล้วใช่ไหม
เมตรห้าเป๊ะ
ตรงเป๊ะเลยก่อน ไม่มีเอียงเลย
โอเคผ่าน
ฟูจัดเลยนิวฮอลแลนด์ ซื้อแพงทำไม
ใช่
ทำไมมันคล่องได้
เดี๋ยวจะไปเล่นแข่งกับเมสซี่แล้วของเราสมบูรณ์แล้ววะ
ชุดนั้นมีปัญหากระจก ดูดิโอ้โหคล่องกว่าเดิมเลยทีนี้
แต่ยังมีปัญหากั้งๆเห็นไหมผมต้องไปเช็ค
ลูกสูบ
ลูกสูบ เฮ้ยตัวลูกสูบไอ้ตัวนั้นคอนนะ
แขนนั่นเหรอ
ไม่รู้มันต้องชนอะไรสักอย่างกั้ง
มันสีครับมันสีมันเบี่ยง
มันเลยคอนเกิดอาการคอน
ครับครับ
ฮะ
ไม่เอียงหรอก ตรง
มองไปเอียง
โอ้วิ่งเร็วเถอะวะ
เอียงไว้เอียงฝั่ง
ไม่เอียง
เอียง
มันช่วงจะบาดตกนั่นแหละ โอ้วิ่งเร็ว ดูอะ
วิ่งขนาดนี้นะ
บางก้อนเต็มแล้วแต่บางก้อนช่วงจังหวะมัน แต่ยังไม่อยากให้เอียงเราแน่นกว่านี้ตัว โอ้โห เขาวิ่งเท่าไหร่
สองว่าแล้ว ได้สอง
ไปแล้ว
โอ้โหกระแทกมันไม่กลัวพังเลย
วิ่งสอง ว่าสองวิ่งได้
ตรงไหมน่ะก็ตรงไง
โอ้โหนะ
โอ้ บอกว่าจะเอานิวฮอลแลนด์ไปสู้เมสซี่ว่างั้น <laughs>
ตรงนะ เราไม่ได้ดัดแปลงอะไร
มันตั้งมาแล้ว <laughs> เท่าเดิมไหม
เอ๊ะ
เป๊ะเลย
เมตรห้า บอกเลย หนักไป
หนักไป
ออกสองรอบร้องสองรอบก่อน
เขาใช้ภาษามือรู้กัน สอง
ตายสูง
โคตรไวพอ
มาแล้วใส่สองก็วิ่งได้แล้วสักที
โล่งแล้วน่ะ
ส่วนใหญ่แปลงขาแล้วเป็นอย่างนี้บ้าพลัง
ถ้า
ใช่
ดูแล้วถ้าเกิดเก็บหนาเข้าหนาดำนะต้องวิ่งสาม
<laughs> บางกว่านี้ใช่ไหม
นะเข้านาดำมันห่างไง
ใช่ป่ะ
เออ
เอาไว้นี่มันหนากว่าใช่ไหม
นาดำมันห่าง นี่มันหนากว่า
เออ
ก็ดูแค่ก้อนตกก็รู้แล้ว เอาครับ
เนี่ยฟางบ้านนี้เขายังบางปกติไม่ใช่อย่างนี้
ครับ ยังเก็บให้
เนี่ย ถือว่าก้อนห่างอย่างเงี้ย
ครับ
โอ้โห ก้อนก็หนักหนัก ดีนะเขาไม่ได้ยกเอง เร็วกว่าจรวดอีก ได้เงินได้ทองแล้ว
ก็ปกติยังไม่ได้แปลงขาเกี่ยมันเนี่ยวิ่ง1-2อยู่แล้วอะ
โอ้โห
แล้วมันจะอยู่เลย รับตาคนมันไม่ได้ใส่สามเลย เป็นห่วงกันอยู่เนี่ย
เป็นห่วงรถใช่ไหม
เป็นห่วงเครื่องอยู่เนี่ย
ใบมีดต้องไม่ใบมีดไม่คมเลยนะ
โอเค ไม่มีไปข่มด้วย
ต้องรับแล้วแหละ
ใช่ไอ้ข้างหลังน่ะมันต้องรับใหม่เพราะมันมีรอยกิน
ได้
นี่เมตรห้าเอ๊ะ
เมตรห้า
เท่าเดิมคงที่เลย ดูดิแป๊บเดียวโอ้โห
เดี๋ยวพอไปปาดขาดอะไร ไอ้ที่เข้าสดๆอ่ะ
ใช่
หนาว
หนัก
ดูดิโหดูกินไหลโอ้ยิ่งเร็วขึ้นนะเร่งแล้วเร่งแล้ว เอ๊ะดูไฟวินยังนิ่งเลยทีนี้ ไม่สายแล้ว
แหม
อย่างเงี้ยถ้าพูดถึงถ้าเป็นส่วนกุ้ง5 แถวอันนี้4 แถว5 แถวจะดีกว่าใช่ไหมการป้อนฟาง
ก็ไหลขึ้นมาเชือกแตกกัน
เริ่มแตก เริ่มแตกเริ่มแตก
มันสูงไหมไม่ถาม
ขับไม่ได้สนใจเลย แตกไม่แตกกูขับอย่างเดียว
แต่ยาวใช่ปะ
แต่ยาวเขาเรียก
ใช่เหรอ
เชือกขาดหรือเปล่า
ขาดหรือเปล่า
มันเป็นอะไร
ข้างขวา
ข้างไหน
อันไหนอันไหน
ข้างขวา
ทำไมมันแตกยาวจังเลยฝุ่นนั่นเด้มันเข้าไปจับปะ
มาแล้วดิ
มาแล้วใช่ไหม
มาแล้วบอก
หนุนอยู่บอกเพื่อให้ไม่เดา
ฮะ
มาแล้ว
นะขุนหนุน
หุ่นนุน
เหลือข้างนี้ข้างขวา
ใช่ฟางมาเอาเยอะมาก
ฟัง
ต้องปิด
ครับ
ต้องปิด
เอาไปกลับไปทำก่อน
ไม่วิ่งเท่าไหร่เนี่ยสอง
สอง
ไอ้ PTO เท่าไหร่
ฮะ
หัวรอบ
700
อืม
<laughs>
รอไป700อ่ะ
ถ้าเกิดพ่อไม่ขึ้น700มันก็ขึ้น2ไม่ได้ มันเขี่ยไม่ทันนะมันออหน้าเต็มเลยละ
อืม
ไปเอากลับไป
แน่เหล็กแผ่น
ไปให้กลับมาทำ ก่อน
ตัดทิ้ง
โอเคครับเรียบร้อยแล้ว
ทีนี้เลยนะ
ไปเทสงานมาแล้วได้200ก้อนนะครับ
กล่องนี่นะเอาสี่นั่นแหละ
ได้200ก้อนนะเป็นไงมั่งเดี๋ยวไปดูกันโอ้
ไม่ใช่มัน
อันนี้เราให้ฟังแล้วเนาะว่าเป็นยังไงนะครับก่อนไปโรงงาน
คอนอยู่นี่
เอาแค่กล่องนี่แหละ
ก็ได้แผ่นหมักเรียบร้อย
เงาวับเลย
เพราะว่ามันใช้ไปแล้วไง
เย็นยังไม่รู้แค่
ก็อย่าไปมองสิเจอเลยนะ
เดี๋ยวมาดู ใส่ร่องเชือกครับ นี่ร่องเชือกครับ อู้อยากมีอยากเอาจนได้นะวันนี้เฝ้าเอา
เปล่าเอาจนได้อะ
อัดเสร็จแล้วก็รีบมาทำร่องเชือกว่างั้น ของมันต้องมีเขาว่า ขาดไม่ได้เขาว่า ดูครับเดี๋ยวเขาประกอบเองเสร็จหมดแล้วนะครับ
อันนี้มันยาวยาวกว่านี้ยาวกว่านี้มันจะต้องนั่นอันนี้ กรอบ
ครับผมสำหรับงานที่ บ้านอะไรนะ
บ้านดอนน้ำโล
ดอนสำโรง
ครับ
นะครับดอนสำโรงกงไกรลาศสุโขทัยเสร็จสมบูรณ์แล้วครับผม ที่เหลือก็
ลงเชือก
ไว้มีงบประมาณใหม่ใครว่ากัน <laughs> สำหรับวันนี้สวัสดีครับ